ปากตลาดกลับมาอีกแล้วนะฮะช่วงสุดท้ายของเราแล้วป้าจอย
รู้แล้ว
เรื่องราวของการ
ดีใจ <laughs>
<laughs> เรื่องราวของการปิดอ่าวไทยช่วงปลาวางไข่3 เดือน
ก็เริ่มตั้งแต่นี่แหละไปจนถึงพฤษภา
ใช่ 15 กุมภาพันธ์ถึง 15 พฤษภาคมนะฮะซึ่งจะเป็นช่วงที่มีฤดูปลาที่มีไข่วางไข่แล้วก็เลี้ยงตัวในวัยอ่อนที่ฝั่งทะเลอ่าวไทยซึ่งเป็นประจำทุกปีเลยที่กรมประมงเขาจะประกาศปิดอ่าวไทยระยะเวลา3 เดือนก็เอามาบอกกัน
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมที่จะไปกินอาหารทะเล
ชอบกินตัวอ่อน
อย่าไปอุดหนุนร้านที่เขาบอกว่า มีปลาไข่มาขายปลาทูไข่เต็มท้องปลากระพงไข่เต็มท้องอย่างเงี้ยตอนนี้อ่าวไทยของเราเนี่ยมันเป็นช่วงที่เขาไม่ให้ปลาที่มันมีไข่เลยนะเพราะฉะนั้นจะกินได้แต่ปลาตัวผู้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น เรือประมงที่ไม่รับผิดชอบเนี่ยเวลามันเขาลากหมดไงเค้ก
มาทั้งผัวทั้งเมีย
ทั้งลูกทั้งหลานมัน
ตัวผู้ตัวเมียตัวลูกมันเอามาหมดไง
ใช่แต่ถ้าเป็นประมงเรือเล็กเนี่ยเขาจะเลือกได้เขาจะเอาแต่ตัวที่มันไม่ไข่
ครับ ใช่ เขาปิดอ่าวไทย3 เดือนนี่นะฮะเพื่อเขาให้สัตว์เหล่าน้ำให้สัตว์น้ำเหล่านี้เปิดโอกาสให้สัตว์น้ำได้แพร่ขยายพันธุ์ตามฤดูกาลนี่เขาพูดอย่างนี้
โดยเฉพาะปลาทูป้าเนี่ยห่วงมากเลยเพราะอะไรป้าเวลามันจะไปไข่เนี่ยมันก็ไข่กันอยู่แถวๆนี้ใช่ป่ะ
ครับ
แล้วก็พอเขาเป็นตัวอ่อนเนี่ยเขาจะต้องว่ายลงไปเอ้ยเดี๋ยวก่อนฉันเข้าใจผิดมันไปไข่แถวแถวใต้ทางใต้
อืม
แถวสงขลาแถวอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วพอเขาจะ ขึ้นมาโตเนี่ยเขาจะค่อยๆเดินทางขึ้นมาไงเค้กคือเดินทางขึ้นมาจนถึงแม่กลอง
ฮะ
แล้วมาเนี่ยกินอาหารทะเลอยู่ตรงเนี้ยจนเป็นปลาทูมัน
โอ
มันจะอร่อยมากเลยมันจะเป็นวงจรชีวิตมันเลยเพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้นะคุณกินปลาที่มันมีไข่อีกหน่อยเราก็จะไม่ได้กินปลาตลอดชีวิต
้ย แต่หลายคนชอบหลายคนชอบกินปลาที่มันอุ้ยมีไข่มาแม่ค้าก็ชอบนำเสนอว่ามีไข่ด้วยนะเลยอร่อยจริงๆแล้วเราทานที่มันปกติเถอะเอาไข่ของมันน่ะให้เป็นรุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปให้เราได้กินต่อไปนาน
เพราะมันตายไม่มี แต่ชาวประมงเขาก็ ทำโครงการธนาคารต่างๆเยอะนะ
ๆฮะ
ธนาคารปูธนาคารปลาธนาคารสัตว์น้ำเนี่ยตามชายฝั่งต่างๆเนี่ยเยอะ
ครับ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเราเองดิฉันเนี่ยจะชอบอุดหนุนประมงเรือเล็กเนี่ยประมงชายฝั่ง
โดยตรงเลย
โดยตรง
ถูกด้วย
แล้วก็ได้ซื้อกับลุงชาวเลเอง
แล้วเขาได้เงินโดยตรงเลยไม่ต้องผ่านใคร
ใช่ไม่ต้องผ่านคนกลาง
ใช่นะฮะเอามาเตือนกันมาบอกกันนะฮะว่าเนี่ยเขาจะมีการปิดเพื่อให้พวกปลาที่มีไข่ได้วางไข่ผสมพันธุ์กัน
นี่ คุณผู้ชมอ่ะชอบส่งอาหารมาตอนเช้าเมื่อกี้กินข้าวต้มจากเชียงราย
ตอนนี้เป็นไรฮะ
อันนี้เป็นขนมหยกมณีอีกเอ้ายังไงเนี่ย
แต่แปลกนะคุณผู้ชมเราทานกันแต่เช้านะ
นี่มันตี 5นะ
ทานกันแต่เช้านะฮะเอามาที่อีกข่าวหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมตะลึงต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 ึงเลย
กินอะไรกันเนี่ย อะไรอะไร
ตะลึงฉลามวาฬโผล่อวดโฉมกลางทะเลหมู่เกาะซิมิลันนะฮะ
โอ้
นี่เขาบอกนี่ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวแห่งหนึ่งรายหนึ่งที่อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาเขาบันทึกภาพได้ขณะที่เขานำเรือทัวร์ท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะไปที่เกาะซิมิลันขณะที่นำตัวไปเที่ยวที่เกาะซิมิลันระหว่างที่เที่ยวอยู่ห่างจากเกาะซิมิลันประมาณ10ไมล์ทะเลก็พบฉลามวาฬขนาดใหญ่มีความยาวประมาณ10เมตรป้า10เมตรนี่
อืม อื ม
ไม่ใช่เบาๆเลยนะฮะเพราะ โดยตัวคนเราเนี่ยสูงประมาณ2เมตรไม่เกินนี้ว่ายน้ำเข้ามาหาเรือทัวร์ขณะวิ่งผ่านทำให้เรือที่บรรทุกนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเกาะก็ลอยลำเรือให้นักท่องเที่ยวได้เก็บภาพกับฉลามวาฬนะฮะ
เออ สุดยอดเลยมันใจดีนะฉลามวาฬเนี่ย
แต่จะเตือนนักท่องเที่ยวนิดนึงอย่าแบบว่าตกใจมากเช่น เรากำลังลอยเรือทัวร์ของเราอยู่เนี่ยแล้วทางไกด์บอกว่าเฮ้ยฉลามวาฬมาอย่ากรูกันไปฝั่งเดียวนะฮะแล้วอาจจะได้ลงไปคุยกับฉลามวาฬในน้ำ
ล่มจ้ะ ใช่
คือต้องแบ่งพรรคพวกกันไปค่อยๆเดินไปพูดอย่างนี้
ฉลามวาฬเนี่ยจริงๆในอ่าวไทยก็เคยมีคนเห็นเหมือนกันนะเขาก็จะเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ค่อยมีคนรู้เรื่องเขาเท่าไหร่อ่ะ
ครับ เขามีวงจรชีวิตลึกลับป้าเขามีอายุยืนถึง100ปีเป็นสัตว์เลือดเย็นที่มีขนาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกและหางของฉลามวาฬอยู่ในแนวตั้งฉากโบกไปมาซ้ายขวา
โอ้ อืม เหรอ
ใช่จะต่างจากสัตว์เลือดอุ่นในทะเลที่หางอยู่ในแนวขนานป้าจึงอยากจะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวนะฮะถ้ามีโอกาสก็ลงไปเที่ยวในช่วงของฤดู
เออเออเออ เออใช่ใช่
high season แล้วก็ไปเก็บภาพฉลามวาฬกัน
ก็ฉลามวาฬมาเนี่ยมีประโยชน์ด้านการท่องเที่ยวแต่นักท่องเที่ยวอย่าไปทำลายเขานะ
ครับ ถ่ายรูปอย่างเดียวพอ
ใช่แล้วก็เราไม่รู้ว่าเขาจะตกใจง่ายหรือเปล่า
ครับ
คือเวลาไปชมพวกสัตว์ตามธรรมชาติอย่างเงี้ยหนึ่งขอร้องอย่า
ครับ
เสียงดังปลามาแล้วไม่ได้นะแล้วฉันก็เห็นอย่างเงี้ยทัวร์หลายๆทัวร์น่ะ
จริง
เฮ้ยเขาให้ดูกันสงบสงบ
มาแล้วมาแล้วจัน
เอออันเนี้ยขอฝากเราจะสร้างวัฒนธรรมการท่องเที่ยวแบบมีคุณภาพ
ดูเงียบๆครับดูเงียบๆถ่ายรูปเงียบๆกับภาพเอามาฝากเก็บภาพมาฝากคนที่เขาไม่ได้ไปดูนะฮะ
เอ อ ใช่ใช่แล้วก็เรื่องขยะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นให้ช่วยกันเตือนบางทีลืมไม่ได้ตั้งใจ
ครับ
ลืมนะอ้าวไปไหนๆก็จะไปดูฉลามวาฬแล้วไปจองทัวร์กันเนี่ย
ไปจองทัวร์กันที่งานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่ 14เขาจะใช่ครั้งที่ 14 แล้วนะฮะระหว่างวันที่
14แล้วเหรอโอ้เร็วอ่ะ
20 ถึง 23 กุมภาพันธ์นี้เลยป้าที่ศูนย์สิริกิติ์จะเริ่มขึ้นแล้วนะฮะคนที่กำลังสนใจจะไปเที่ยวทั้งเมืองไทยและก็ต่างประเทศไปได้เลย 20 ถึง 23 กุมภาพันธ์ที่ศูนย์สิริกิติ์งานจะเริ่มตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มนะฮะ นอกจากนี้ยังเป็นครั้งแรกที่กองการท่องเที่ยวสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ร่วมออกบูธภายในงานด้วยเพื่อประชาสัมพันธ์แนะนำเส้นทางท่องเที่ยวกรุงเทพซึ่งสามารถเที่ยวได้ภายใน1วันภายใต้คอนเซปต์กรุงเทพมหัศจรรย์นับว่าเป็นอีกสีสันหนึ่งในงานนี้เลยฮะ
อืม จะบอกว่าหลายคนชอบถามว่าทำไมเราเนี่ยดิฉันเนี่ยได้ไปเที่ยวเมืองนอกบ่อยเราวางแผนเนี่ยเค้ก
ฮะ ครับ
ใน การไปเที่ยวงานแฟร์แบบนี้นะมันก็จะมีแพ็กเกจที่ราคาประหยัด
ใช่
เราไม่ได้ซื้อวันนี้ไปวันนี้เนี่ยเราซื้อแล้วเราก็แบบว่าอีกสัก8 เดือนเขาจะเดินทางเราจะมีเวลาเตรียมตัว
ใช่ หรืออีกสัก8 ปีแล้วค่อยไปเที่ยวอย่างเงี้ย
แกสิ ฉันไม่รอหรอก <laughs> ไม่กำลังจะบอกว่า
เออ
ไปเที่ยวเถอะมันได้ประสบการณ์ชีวิตมันได้รู้ได้เห็นได้นู่นได้นั่น
ใช่ไปเปิดหูเปิดตาเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆคุณจะได้เพื่อนใหม่กลับมา
เราก็จะได้ตั๋วราคาประหยัดหน่อยใช่ไหมเราก็จะได้วางแผนการท่องเที่ยว รีสอร์ทเนี่ยบางเจ้าเนี่ยเวลาเขามางานแฟร์เขาให้ราคาดีมากอะเค้ก
ใช่
ก็ซื้อฉันก็ซื้อเก็บไว้แล้วก็หา trick อันนึงก็คือพยายามหาเจ้าที่เชื่อถือได้เพราะมันก็มีเจ้าที่
อืม ใช่บางเจ้า
เชื่อถือไม่ได้
เอาภาพที่พักสวยหรูมาแล้วปรากฏว่าไปพักจริงนี่สนิมเขรอะที่ก๊อกน้ำ
ไม่ได้ไม่ได้
อะไรประมาณนี้นะฮะ
แล้วก็ผู้ประกอบการก็อยากหลอกนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวก็อย่าไปเอาเปรียบผู้ประกอบการ
ครับ
นะไม่งั้นตาย
ก็ไปร่วมงานกันได้ 20-23 กุมภาพันธ์ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะฮะแนะนำไปรถไฟฟ้าใต้ดินจะสะดวกที่สุดเพราะว่ารถไฟฟ้าใต้ดินปุ๊บโผล่ขึ้นมาถึงเลย
ไปซื้อเลย ค่ะ ว่าปีนี้เค้กจะไปไหนนอกจากไปบาหลีเขาวางแผนเที่ยวแล้วนะ
มาไปอินโดนีเซียไปเม
เมดานที่มีภูเขาไฟระเบิด
ดาน จะรอดชีวิตกลับมาหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอติดตามดู
นี่มันก็ดับแล้วล่ะกว่าเค้กจะไปอ่ะแต่ตอนนี้กำลังลำบากเลยนะ
นะฮะ แล้วก็วางแผนจะไปเที่ยว เขมร
เฮ้ยชวนฉันด้วยฉัน
โดยรถทัวร์
จริงป่ะ
ใช่กำลังทำทริปอยู่นะตอนนี้นะฮะ
เขมรเหรอ
ใช่เขมรโดยรถทัวร์
พม่าพม่าเค้กไปแล้ว
ใช่ครับไปติดตามที่เรื่องราวของราคาสินค้ากันนิดนึงป้าเป็นประจำทุกวันนะฮะวันนี้มาจากกรมการค้าภายในราคาสินค้าปรับเปลี่ยนราคาเล็กน้อยไปดูที่หมูเนื้อแดงนะฮะราคากิโลกรัมละ115 บาท
ลงเยอะจากตรุษจีน
จากที่เมื่อวานนี้155 บาทลดไป40 บาทป้า
มันหวบขนาดนั้นได้ไง
ใช่หมู3ชั้นทุกวันนี้150 บาทต่อ1กิโลกรัมเมื่อวาน
155
155
นี่หมูเนื้อแดงมันลงไป115หรอเฮ้ยมันลงเยอะนะ
อ๋อ คะน้า
จ้า
คะน้าไม่ใช่ครับนานะคะน้า
คาป้าคาป้าสิฉันป้า
คุณผู้ชมบอกสอง เล่นมุกอะไรเนี่ยคะน้านะฮะ13 บาทต่อ1กิโลกรัมลดลงอีกแล้วลดไป3 บาท
นี่ทำไมถูก
ถั่วฝักยาว20 บาทเมื่อวาน30 บาทลดอีก
เพราะฉะนั้นร้านส้มตำให้หลายๆฝักหน่อย
ถ้าขอเพิ่มเนี่ยมาบอกว่าผักแพงฟาดที่สากนะ นะฮะแตงกวา22 บาทเมื่อวาน28นะข้าวโพด33 บาท50 สตางค์
ข้าวโพด อะไร ข้าวโพดฝักหรือข้าวโพด baby corn เล็กๆ
ดาว อ๋อที่เขามาผัดใช่ไหม
ข้าวโพดอะไร
ก็มีเขาให้ข้อมูลแค่นี้
ฉันจะถามทำไม
ป้าอย่าถามเกินสิ
หรือว่า ป๊อปคอร์นการเรต
ป๊อปคอร์นกันเดี๋ยวต้องไปเข้าแถวซื้อ
2,300
มะนาวลูกกลาง4บาท50 สตางค์เมื่อวานนี้5บาท
อ๋อ อุ้ย
อันนี้เป็นราคาจากกรมการค้าภายในนะฮะแต่ถ้าเกิดไปซื้อที่ตลาดสดเนี่ยอาจจะมีมากขึ้นแล้วก็ลดลง
ก็ ถูกค่ะกรมการค้าภายในก็จะถูกกับชาวบ้านเขา
เรามีท่านะมากขึ้นหรือว่าลงถ้าเกิดเท่ากับล่ะ
อ่ะ
เท่ากับ
เค้กเราจะหมดเวลาแล้ว
ประกาศชื่อผู้โชคดีหน่อยนะฮะ3ท่าน
อ่ะ
ขั้นแรกคุณ
ใครจะได้อะไรเนี่ย
กรรมศักดิ์อติพิบูลศิลป์จากจังหวัดสมุทรปราการนะฮะท่านที่ 2คุณเสมียนแขกวงจังหวัดชลบุรีท่านที่3คุณศิรประภาเหลืองอร่ามจังหวัดปราจีนบุรีนะฮะเดี๋ยวเราเอาชื่อ
ได้ไป โห
ไปฝากไว้ในแฟนเพจอีกรอบหนึ่งถ้าฟังไม่ทันนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ก็มอบแก้วเก็บความเย็นไอ้ถุงเก็บความเย็น
ที่หุ้มแก้ว
เขาเรียกอะไรที่หุ้มแก้วเก็บความเย็นให้กับคุณผู้ชมนะคะแล้วก็วันอื่นๆเราก็จะมีของเล็กๆน้อยๆเงี้ยมามอบให้คุณผู้ชมตอนเช้าที่อุตส่าห์ตื่นมาดูพวกเรา
ที่หุ้มแก้ว ใช่ครับก็นี่มีมาจากหลายจังหวัดนะป้าปากน้ำก็มาชลบุรีก็ดูปราจีนก็ส่งข้อความมาก็แจกกัน
ใช่ แล้ว
นี่ เขาได้3แก้วนี่เหลือ 1 โอ้ย
อ่ะให้เธออ่ะฉันให้เธอ
ป้าใจดีเนื้อป้าไม่ให้เยอะ
เพราะฉันมีกระติก
อันนี้นะมีนะไม่ใช่แค่แก้วนะนอกจากนี้วันอื่นก็จะมีแบบอื่นอีกมีเสื้อมีถุงผ้า
ใช่
ถ้าเราสองคนมีเงินเดือนเยอะๆหน่อยเราจะซื้อ iPhone มาแจกคุณผู้ชม
iPhone เลยเหรอ
iPhone เลย
โอ้พูดถึง iPhone ต้องระวังนะอย่าไปซื้อในเว็บนะ ใช่ไหมที่
บางเจ้าก็โอเค
มันมีคนหลอกอ่ะ
เมื่อวานนี้เพิ่งมีข่าวเกิดขึ้นคุณผู้ช่มเป็นสาวสาวท่านหนึ่งเป็นสาวนางหนึ่งนางก็รับประกาศผ่านทาง
ใช
Facebook บอกว่ามี iPhone 5 ราคาถูกขายคนก็หลงเชื่อกันบอกว่าโอนเงินมาครึ่งหนึ่งก่อนเดี๋ยวจะส่งสินค้าไปพอคุณได้รับสินค้าแล้วคุณค่อยโอนเงินอีกครึ่งมาให้เราปรากฏว่าซื้อว่า iPhone ขาย 10,000 บาททางลูกค้าโอนมา 5,000 พอโอนมา 5,000 เสร็จปุ๊บทางนี้ก็ส่งของพัสดุไปให้ปรากฏว่าพอแกะปุ๊บเป็นอะไรเป็นแก้วน้ำเป็นที่รองบุหรี่บ้างเลว
อ้าวทำไมทำอย่างนี้อ่ะ ใช่จับได้แล้วใช่ไหม
จับได้แล้วจ้ะ
นั่นไง นั่นไงเพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ดีเราจะเอามาเตือนกันเพื่อให้คุณผู้ชมของเราปลอดภัย
รายนี้ที่เกิดขึ้นเมื่อวานอยู่ที่เชียงใหม่ นะฮะ
ส่วนพรุ่งนี้เช้านะใครตื่นเช้าก็มาเจอพวกเราเหมือนเดิมปากตลาดตี 5นะจ๊ะแต่หลังจากนี้ใครอยากดูย้อนหลังไปที่ Facebook
ใช่รายการปากตลาดพิมพ์เข้าไปเลยปุ้งขึ้นมาเลยหรือว่าดูย้อนหลังได้นะฮะที่ www.nationchannel.com ฮะ
ขอหน้าอีกทีสิ
www.nationchannel.com ฮะ ประมาณรายการเราจบ6 โมงเช้า
มั่นใจเนาะ
รายการเราจบ6 โมงเช้าปุ๊บนะประมาณสักไม่เกิน7 โมงเช้า
จริงเหรอ
จริงนี่เป็นการกดดันทีมงานด้วยไปในตัว
โอ้โห เหรอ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 ดีใจนะคะที่ทุกคนตื่นเช้ามาเจอกันแต่ว่าพอจบรายการเราจะมีข้อมูลเข้มข้นมากๆเป็นทีมนี้ค่ะ
ครับ ข่าวค้นรับอรุณนะฮะ
คุณพัฒมาแล้วคนสวยของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
เอาอะไรมาให้
วันนี้มีของมาฝากป้าจอยกับเจ๊เค้กเป็นหนังสือธรรมะค่ะ
อะไรคะอะไร วิดี
เห็นว่าจะเข้าโครงการธรรมะเพื่อเยาวชน
นี่ชอบชอบชอบ
เราสองคนไร้
จะได้สงบจิตสงบใจกันเอาไว้หน่อยนะคะ
ธรรมมาป้า
สงบจิตสงบใจกันไว้บ้าง
ฉันน่ะไปปฏิบัติธรรมไอเนี่ยมันไปแถวป่าช้า
ขอบคุณอันนี้มีข่าวอะไรคืบหน้าบ้างครับวันนี้
วันนี้ก็มีเรื่องของธนาคารออมสินล่าสุดก็ประกาศระงับการกู้เงินให้กับธกส.แล้วด้วย
เห็นไหม
นี่คุณผู้ชมถามทำไมต้องใส่แว่น
เห็นไหม ทำ
ถามว่า
ไมอ่ะเขาน่ารักออกอ่ะ
ช่วงนี้มีปัญหาด้านสายตาเล็กน้อย
เป็นเทรนใหม่เป็นเทรนใหม่
เขาน่ารักน่ารักเขาเก๋จะ
สาวเกาหลีนะฮะ
เขาบอกว่าเหมือนคุณครูเหมือนป้าระเบียบอะไรอย่างเงี้ย
ตาย น่ารักดีน่ารักดี
ติดตามชมคุณปุ้ยได้นะฮะในข่าวค้นรับบอลลูนรวมถึงพี่น้องของเพื่อนด้วย
ขอบคุณค่ะ ใช่
ถูก
เยอะแยะเลยวันนี้มีใครมาบ้างคุณกระแต
ค่ะ วันนี้มีคุณกระแตคุณปาล์มคุณปิ๊กเจอกันคุณฟิวยังไม่กลับคุณฟิวกลับมาพรุ่งนี้
ให้ไปอยู่อินเดียไปเลยไม่ต้องมา
เอาวันนี้เรา3คนนะฮะรวมถึงทีมงานทุกท่านลาไปก่อนไปเจอกันใหม่ที่ข่าวค้นรับบอลลูน
ค่ะ ค่ะ
จ้าไปแล้วครับสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ับ
ะ ขอบคุณนะ
ะ